สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ยิปซีทาโร่ by อาจารย์หญิงเนาะวันนี้ก็อยู่กับหญิงเช่นเคยนะคะ ก็จะมาส่งพลังงานดีๆภายใต้ random ของหัวข้อนี้นะคะว่าเขาทนนิ่งเฉยไม่ไหวอีกต่อไปแล้วนะคะ เขาจะปฏิบัติการสิ่งนี้กับคุณแน่นอน ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร อาจารย์ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ อาจารย์จะเป็นผู้อ่านพลังงานของหน้าไพ่อ่า random นี้ให้กับพวกเรา โดยให้พวกเราดึงดูดเอาแต่พลังงานที่มันตรงมันใช่กลับไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ของพวกเรานะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ฟังคลิปแล้วรู้สึกว่ามันตรงมันใช่อยากจะให้เป็นดวงของเราเปิดดวงใต้คลิปที่มีรูปดาวอยู่สามารถสนับสนุนในการอ่านไพ่ของอาจารย์หรือว่าเปิดดวงเป็นดวงของเราแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจที่จะติดต่ออาจารย์นะคะอาจารย์แนบ line ไอ ดี ไว้ที่ข้างบนโปรไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube อาจารย์ด้วยนะคะ thanida tarot ไปฟังคลิปเต็มๆได้ที่นั่นประมาณ สองพัน กว่าคลิปนะคะมีให้เล่นสนุกๆเยอะแยะเลยตรงนั้นนะอ่ะ <coughs> การ์ดใบแรกนะคะ King อ่า Nine of Wands นะคะลัคนาราศีของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูรักทางไกลคนออนไลน์ได้นะคะชาวต่างชาติต่างภาษานะไพ่พลังงานของ Five of Wands ด้วยเช่นกันห้าไม้เท้า ชาวธาตุไฟจะโดดเด่นนะคะพลังงานเมษสิงห์ธนูนะไพ่พลังงานของเก้าถ้วยนะคะชาวธาตุน้ำดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเนาะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบ drink ชอบดื่มมีปาร์ตี้อยู่บ่อยครั้งนะชอบสังสรรค์นะคะแล้วก็เป็นที่ ยอมรับของหลายๆคนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมั่นใจในตัวเองนะคะสามดาบในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนนะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะรักออนไลน์เดทออนไลน์ได้นะคะ King of Wands ชาวธาตุไฟโดดเด่นนะพลังงานราศี ธนูเมษ สิงห์นะคะ Seven of Pentacles ลัคนาราศีของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรมาดูกันว่า <coughs> ทำไมเขาถึงจะไม่ทนกับความนิ่งเฉยอะไรแบบนี้อีกต่อไปนะคะเขาจะมีปฏิบัติการอะไรที่ทำกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกบ่งบอกเลยไพ่ของการโฟกัสมาที่คุณไพ่ของการติดต่อไพ่ของการเดินทางมันจะเกิดขึ้นนะคะถ้าคนคนนี้เป็นคนทางไกลแล้วคุณรอคอยคนทางไกลอยู่มีโอกาสสูงที่ไพ่ของอัศวินถือไม้เท้าคนนี้จะเดินทางมาหาคุณโดยเฉพาะชาวต่างชาติต่างภาษาเพราะคุณรู้ไหมคะว่าตอนนี้เขามีความสับสนนะคะความสับสนเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะเมื่อก่อนคุณอาจจะตกไปเป็นตัวเลือกของเขานะคะหรือว่าตกไปเป็นบุคคลที่สามโดยไม่รู้ตัวเป็นรักสามเศร้าเราสามคนกับเขาและปัญหาความรักความสัมพันธ์นี้อาจารย์มองว่าห้าไม้เท้านี้มีการทะเลาะกันนะคะแล้วก็อาจารย์เชื่อว่าไพ่ม่าไม้เท้าใบนี้มีการทะเลาะกันขั้นรุนแรงนะบางคู่บางพลังงานอาจจะมีการฟาดงวงฟาดงากันอาจจะมีการใช้คำพูดถ้อยคำที่ไม่สุภาพนะคะหรืออาจจะมีการ ออกกำลังกันนิดนึงนะคะคือถึงถึงขั้นใช้กำลังในการทะเลาะกันก็อาจจะเป็นสามีภรรยากันก็ได้อาจารย์มองว่าคุณค่อนข้างที่จะทะเลาะกันถึงขั้นคิดว่าคงจะไม่กลับมาดูดำดูดีกันแล้วเนาะอาจารย์มองแบบนั้นแต่ว่าเขาก็ดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะบุคคลคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบปาร์ตี้นะคะเฮฮาปาร์ตี้ชอบเข้าสังคมชอบ drink ชอบดื่มแล้วก็เป็นคนที่ดูมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วอาจารย์ก็มั่นใจว่า ตัวเขาตอนนี้เขาก็มั่นใจสุดๆแล้วล่ะว่าเขาจะทำอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ไม่งั้นเขาจะไม่ทนเกี่ยวกับการทะเลาะความรู้สึกของเขาอีกต่อไป เขารู้นะว่าสิ่งที่ทำในวันนั้นเนี่ยถึงเขาจะผิดไม่ผิดเนี่ยเขาก็อยากจะขอโทษคุณ เขาก็อยากจะเป็นคนง้อคุณก่อนนะ ดูจากหน้าไพ่แล้วคนคนนี้อยากง้อคุณก่อนมากนะคะ เพราะว่าอะไรเจ็ดเหรียญอาจารย์มั่นใจว่าคนคนนี้เขาก็ยังเฝ้ารอโอกาสนะคะ หรือว่ารอความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้กับคุณอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมานานแล้วนะคะ คุยกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจน บางคนอาจจะยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรอก แต่ว่ารู้จักกันมานานมากพอที่จะ ที่จะเข้าใจกันถึง ถึงหัวใจข้างในนะคะ บางคนก็อาจจะมีมีการแสดงท่าทางหรือมีการบอกรักหรือมีการพูดอะไรไปแล้วแหละ แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้ที่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้า เราสามคนมันจึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันยุติกัน ถ้าคุณเป็นคู่กันเป็นแฟนกันนะคะ เขาอาจจะไปดึงอีกหนึ่งความสัมพันธ์เข้ามาแทรกแซงจนกลายเป็นเรื่องของ toxic ในความสัมพันธ์คุณก็ได้ และมันถึงขั้นทะเลาะเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณทะเลาะกันมาก ทะเลาะกับบุคคลที่สามด้วย ทะเลาะเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่สาม เรื่องของบุคคลที่สามเรื่องนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบรักนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวญาติพี่น้อง หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับงานของเขา หรือว่าสังคมของเขาเพื่อนฝูงเขา อาจจะเกิดปัญหากัน เนื่องจากว่าตัวเขาอาจจะไม่ค่อยใส่ใจคุณ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่เนี่ยเห็นไหมปาร์ตี้อยู่ตลอดนะคะ มีงานสังคมอยู่ตลอดนะคะ พบปะเพื่อนฝูงอยู่ตลอด เวลาที่เขาได้ดิ้งได้ดื่มเนี่ย เหมือนกับอาจจะสงสัยว่าเขาจะไม่สนใจคุณด้วยซ้ำไป เวลาคุณบอกว่าให้กลับ เขาก็บอกเดี๋ยวก่อนกลับครั้งที่สองก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอย่างนั้นมันจะมันมันก็เลยทำให้คุณอารมณ์เสียก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าสามดาบใบเนี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีแค่เฉพาะเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนซะทีเดียวหรอก มันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคุณกับเขา เรื่องที่เขาตัดสินใจไปเลือกสิ่งนั้น ไปเลือกสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวตนของคุณ อาจจะไปเลือกเพื่อน อาจจะไปเลือกสังคมของเขา หรืออาจจะไปเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการโฟกัสณตอนนั้น มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่มีค่าหรอคุณเป็นใครในชีวิตของเธอเหรอ ฉันเป็นใครในชีวิตของเธอเหรอ เริ่มต้นกันมาสักขนาดนี้เป็นแฟนกันแบบรู้จักกันทั้งครอบครัวเธอก็รู้จักครอบครัวฉันก็รู้จักขนาดนี้เธอยังไม่ให้เกียรติฉันอีกอะไรเนี้ยมันมันเป็นเรื่องของการไม่ให้เกียรติกันด้วย มันก็เลยถึงขั้นต้องทะเลาะกันถึงขั้นรุนแรงนะห้าไม้เท้านะคะ แต่ถ้าถามว่าในอารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณอาจารย์ก็เชื่อว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกรักคุณอยู่นะ ถ้าเก้าถ้วยอารมณ์ความรู้สึกของเขา มันยังเป็นความรู้สึกที่เขายัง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 มีความคิดถึงอยู่นะคะ แล้วก็มันมีความรักอยู่ในนั้นแหละ แต่เพียงแต่ว่าคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่แลมีดีมีอีโก้นิดนึงนะคะ อาจจะดูมั่นใจในตัวเองนิดนึงว่าจริงๆแล้วเขาไม่ไม่ได้ผิดอะไรนะในวันนั้นน่ะ แต่ทำไมคุณถึงต้องแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ต้องพยายามที่จะเค้นเอาความจริง หรือว่าต้องพยายามที่จะตีกรอบให้เขาต้องตอบคำถามตรงนี้ณวันนั้นณเวลานั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ที่ทำให้คุณผิดใจกันนะ และความสัมพันธ์นี้อาจารย์ก็เชื่อว่าพลังงานความสัมพันธ์นี้เจ็ดเหรียญเป็นความสัมพันธ์ที่ที่ค่อนข้างพัฒนากันมามากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ถ้ารู้จักก็ก็รู้จักกันถึงขั้นคุณก็ไปรู้จักครอบครัวของเขา รู้จักสังคมของเขา เขาก็เข้ามารู้จักสังคมของคุณเนี่ยมันเป็นไปได้หมดนะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นแค่คนคุยแต่อาจารย์มองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่ค่อนข้างแบบ มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมี story เรื่องราวด้วยกันค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นเจ็ดเหรียญนะ เพราะฉะนั้นดูจากหน้าไพ่แล้วในสิ่งที่เขาอยากจะทำในความสัมพันธ์นี้อาจารย์เชื่อเลยนะว่ามันจะมีการติดต่อมาจากเขานะคะ แล้วก็ คนคนนี้ส่วนมากเนี่ยจากการติดต่ออาจารย์รู้ว่ามันมันน้อยนะคะ แต่การเดินทางหาอ่าเดินทางมาหาเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะมากกว่า เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ สิ่งที่เขาจะทำอันดับแรกเลยก็คือเขาอยากจะบอกความรู้สึกคุณว่าในวันนั้นน่ะที่เขาทำกับคุณเขาก็เจ็บเหมือนกันนะสามดาบที่เขาต้องไปเลือก ไม่รู้แหละว่าเขาเลือกอะไร แต่รู้ว่ามันเจ็บนะ แล้วมันก็มีความสับสนอยู่ Five of Wands นะมันยังมีความสับสนแล้วมันก็รู้สึกว่า ทำไมกลับมา กลับกลับกลายเป็นวันนี้เขาต้องมานั่งรู้สึกกับอะไรที่มันแย่ๆที่เขาทำกับคุณจนทำให้เขาแบบว้าวุ่นใจอยู่ตอนนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าห้าไม้เท้านะห้าไม้เท้า Seven of Cups คุณเข้าไปอยู่ในอิทธิพลของความรู้สึกเขามากนะคะ คุณเข้าไปอยู่ในอิทธิพลของความรู้สึกของผู้หญิงผู้ชายคนนี้มากๆเลย เขามีความสับสนจริงๆ อาจารย์บอกเลยว่าเขามีความสับสนจริงๆกับความนิ่งเฉยของคุณเนี่ยมันมันไม่ไหวละไอการที่คุณแบบนิ่งแล้วก็ไม่พูดไม่ตอบแชทอ่านแชทแล้วไม่ตอบหรือไม่อ่านเลย ทั้งๆที่ยังเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่ในไลน์คือจริงๆการที่คุณบล็อกใครสักคนหนึ่งอาจารย์บอกเลยนะคะว่ามันเป็นวิธีแก้ปลายเหตุ ต้นเหตุมาจากไหนเราไปแก้ตรงนั้น การบล็อกใครสักคนหนึ่งอาจารย์มองว่ามัน มัน มันไม่ทำให้อะไรมันดีขึ้นนะมันทำมันมันจะพลอยทำให้เรารู้สึกว่าเราจะมีความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเขาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการบล็อกเนี่ยอาจารย์มองว่ามันอยู่ที่ใจของเรา ถ้าเราบล็อกใจได้ อย่างอื่นมันบล็อกได้หมด เพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็อาจจะไม่ได้บล็อกอะไรคุณหรือว่าต่างคนต่างไม่ได้บล็อกกันแต่ว่าคุณยังอยู่ในเป็นอ่าอยู่ในความเป็นเพื่อนกันอยู่ แต่อย่างที่บอกว่าคุณยังเป็นเพื่อนกันอยู่แต่คุณไม่แชทไม่ตอบไม่อ่านเนี่ยมันเจ็บมากกว่านะเจ็บมากกว่าบล็อกอีกอาจารย์บอกเลยถ้ายิ่งเป็นเพื่อนกันแล้วเขาส่งข้อความมาถามคุณมาขอโทษคุณแล้วคุณอ่านหรือไม่ตอบหรืออ่านแล้วไม่ตอบหรือไม่อ่านอะไรก็ตามแต่อาจารย์มองว่าเจ็บมากกว่าบล็อก นะถ้าคุณจะจะมีวิธีจัดชุดใหญ่ให้กับคนของคุณนะอาจารย์บอกเลยว่าไม่ต้องบล็อกค่ะถ้าบล็อกแล้ว ไม่เกินสามวันคุณก็ไป unblock เดี๋ยวคุณก็อยากรู้อยากเห็นเรื่องของเขาอีกจริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นเจ็ดถ้วยอาจารย์ก็เชื่อว่าคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์มากตั้งแต่เก้าถ้วยแล้วเจ็ดถ้วยเป็นคนมีเสน่ห์นะคะใครๆก็เข้ามาในชีวิตของเขาเยอะแยะมากมายมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไปคิดว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวเขามีตัวเลือกเยอะเขาเจ้าชู้นู่นนี่นั่นก็เลยอาจจะเป็นการทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับความเจ้าชู้ของเขาก็ได้หรือว่าความพราวในในตัวของเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้วิ่งวิ่งไล่ล่าหาความสัมพันธ์อื่นนะแต่คนอื่นน่ะ เข้ามาหาเขาเอง อาจารย์มั่นใจว่าคนอื่นเข้ามาหาเขาเอง เข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับเขาเอง ทั้งๆที่เขาเองเขาก็ยังอยู่เป็นคิงถือไม้เท้าอยู่อย่างเงี้ย คนคนนี้เป็นคนทางไกลเนี่ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่มีวุฒิภาวะการเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ และเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงด้วยบอกเลย แต่ว่ายังเป็นคนอีกมุมหนึ่งที่ต้องการอิสระอยู่ ก็ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้ยังเน้นความเป็นอิสระความเป็นเอกเทศในชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณมีเขาอยู่ในชีวิต คุณจะต้องปล่อยให้เขามีโลกของเขาบ้าง ไม่ใช่คุณจะไปปิดกั้นโลกของเขา โลกของเพื่อนเขา โลกของสังคมเขา อันนั้นน่ะไม่ได้แน่นอน เพราะว่า King of Wands เนี่ย รักใครรักจริงอยู่ แต่ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งที่ขอมีพื้นที่ส่วนตัว ขอมีพื้นที่ที่มันเป็นอิสระไปแฮงเอาท์ไปนิ่งไปดื่มเหมือนก้าวถ้วยอย่างเงี้ย ได้ไหมนะ ถ้าได้ก็ไปต่อนะความสัมพันธ์นี้ เพราะอาจารย์มองว่ามันไม่น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรเยอะแยะมากมาย ไอ้สามดาบเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลที่สามซะ ซะส่วนใหญ่หรอกนะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเกี่ยวสิคะอาจารย์หนูมีปัญหากับบุคคลที่สามของเขาเนี่ยแหละ โอเค ถ้าใครมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับอะไรคุณก็ดึงเอา เอาแต่พลังงานนั้นไปแล้วกันเนาะ สามไม้เท้า อืม มันก็ชัดเจนนะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับ third party เข้ามาเกี่ยวข้อง เขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่นะ คุณดูสิ ทั้งๆที่เขามีคุณ เขาก็ยังซ่อนเร้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยกับคุณที่ผ่านมานะ เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยอะไรกับคุณ สิ่งที่เขาจำอาจารย์มั่นใจว่าคนคนนี้มีความสับสน อ่ะ แสดงว่าใช่ค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ตัวเขามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว หรือตัวเขาไปดึงอีกหนึ่งความสัมพันธ์เข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้มันเป็นเรื่อง toxic เรื่องดราม่า และณตอนนั้นเขาตัดสินใจที่จะเลือกไม่ได้ เลือกคุณก็ไม่ได้ เลือกคนนั้นก็ไม่ได้ มีความสับสน พูดง่ายๆว่าอยากได้ทั้งสองคนในเวลาเดียวกัน แต่คนที่เป็นคนกลางเนี่ยจะต้องตัดสินใจ แต่ตัวเขาอาจจะไม่ตัดสินใจในวันนั้น มันก็เลยเกิดการทะเลาะกันกับขึ้น อ่า กับคุณเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ลัคนาราศีของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ประมาณนี้สำหรับแรนดอมในวันนี้นะ อ่ะ โอเค ถ้าท่านคิดว่าเป็นเรื่องของท่านก็พิมพ์ใต้คลิปเปิดรับพลังงานดีๆไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สามารถให้ดาวในการอ่านค่าอ่านไพ่หรือว่าเป็นการเปิดดวงให้กับตัวเราได้ บ๊ายบาย